อง เพื่อเอาชีวิตรอดเนี่ยเขาก็ต้องไปเรียนรู้เอง นะครับก็กลายว่าเด็กก็ไปหาอาจารย์ท่านอื่น ที่คุยรู้เรื่องนะครับก็ให้คำแนะนำมาแต่ อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะบางคนโกรธนะครับล้ำเส้นนะครับมาให้อย่างนี้ได้ยังไงผมต้องการให้มันถอนอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับก็มี นะครับวิธีแก้ในเครื่องกลเราใช้ระบบสังคมนะฮะแต่ปัจจุบัน วิธีนี้ล่มสลายไปเรียบร้อย นะครับเพราะภาควิชาผู้บริหารบางชุดเนี่ยมาถึงก็กั้นห้องเลยนะครับต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอะไรก็แล้วแต่ต่างคนต่างก็คิดเองนะครับว่าฉันเนี่ยจะทำอะไรบ้าง โดยบางครั้งก็ไม่ได้เคารพสิทธิ์นะครับบางครั้งก็ไม่เข้าใจว่ากฎกติกาเกณฑ์นั้นเป็นอย่างไร นะครับเช่น ฉันไม่ว่าง ฉันก็บอกเด็กบอกว่า อาทิตย์นี้ไม่สอนนะ ไปสอนอาทิตย์นู้นรวบ6 ชั่วโมง นะครับไป3 ทุ่มอะไรเงี้ยนะครับก็มีนะฮะซึ่งนิสิตเองก็โต้เถียงไม่ได้ นะครับซึ่งแต่คณะรัฐศาสตร์ฟ้องเลยนะครับ เด็กตก F แล้วฟ้องบอกเพราะอาจารย์ย้ายชั่วโมงเรียน นะครับ เราเข้าใจว่าได้ผลด้วยนะครับ ชนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ความชอบธรรมในระบบสังคมนั้นเข้ามาช่วยได้พอสมควรนั่นคือนอกระบบนะฮะที่เราต้องเข้ามาช่วย ปัจจุบันออฟฟิศเอามีนะอาจารย์ในเกณฑ์เนี่ยมีการระบุนะครับติดประกาศเรียบร้อยเลยแต่จริงเท็จยังไงไม่ทราบแต่มีเอกสารกระดาษนะครับว่าอาจารย์แต่ละท่านนั้นประกาศว่าตัวเองนั้นจะให้นิสิตเข้าพบในเวลาไหนบ้าง ซึ่งบางท่านเห็นแล้วก็แปลกนะครับเพราะให้เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงทุกวัน นะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าท่านทานข้าวเวลาไหนนะครับ นะก็มีครับแล้วก็พบว่าก็ไฟก็ปิดตลอดก็มีนะครับ ซึ่งระบบหลักเนี่ยบางทีมันก็ ต้องคิดกันหนักๆนะครับแล้วผู้ใหญ่ ผมย้ำนะครับผู้ใหญ่ต้อง ให้ความสนใจต่อการเปลี่ยนระบบตรงนี้ด้วย เช่น เวลาเราให้เด็กลงทะเบียน ผมว่าการเรียนการสอนเนี่ยมันเป็นเรื่องของความถี่ที่มันตรงกัน นะครับ อันนี้ผมเจอกับตัวเองนะ เด็กที่เรียนกับผมเนี่ย ต้องใช้คำว่า ไม่ได้ดูถูกเด็กนะคือเด็กเรียนไม่เก่งเพราะผมเนี่ยเป็นคนจ้ำจี้จำไชพูดซ้ำพูดซากนะครับพยายามอธิบายวนแล้ววนอีก มีเด็กกล้าๆอยู่ 2-3 คนมาเคยบอกผมในสมัยหนึ่งบอก อาจารย์ผมขอย้ายได้ไหมเราก็ถามทำไมมีคนพยายามจะลงตอนผมนะ เบื่อ อาจารย์พูดซ้ำนั่นแหละผมเบื่อหน้าดูเลยถามไปเรียนกับใครไปเรียนกับเพื่อนผม นะเพื่อนผมนี่มีเด็กเรียนอยู่ประมาณ 4-5 คนจาก50 คนที่ควรจะเป็นนะฮะมีอยู่ 4-5 คน เพราะ อาจารย์เขาจีเนียสอะพูดปั๊บแม่เด็กนะถ้าเด็กเก่งๆมันก็พอใจมากมาทันสมัยมากเลยไปนู่นไปนี่เลย อันนี้ก็ทำให้เราเรียนรู้จากเด็กนะครับว่าเอ๊ะการลงทะเบียนเนี่ย จะต้องฟิกตายตัวหรือเปล่าให้เด็กขยับบ้างได้ไหมนะครับเพราะว่าถ้าดันทุลังไปนะครับถ้าอะไรที่มันไม่เป็นความเหมาะสมกันเนี่ย มันไม่เป็นความงามบางครั้งเป็นความเสียหายเลย เด็กเก่งเรียนกับผมเนี่ยมันก็เบื่อเบื่อจนกระทั่งบางครั้งมันบอกไม่เรียนละอ่านเองรู้เรื่องเร็วกว่าอาจารย์อีก ส่วนไอ้เด็กที่ไม่ค่อยเก่งนะครับไปเรียนกับเพื่อนผมเนี่ยมันก็ทรมานมากเลย นะครับอาจารย์พูดคำเดียวนะครับโอ้โหคือแฮกันใหญ่ไอ้นี่ก็นั่งอ่าน3 วัน 4 คืนไม่รู้เรื่องสักทีนะครับอันนี้เป็นต้นนะที่เราเรียนรู้จากเด็ก การแก้ปัญหาบางอย่าง บางทีก็ต้องกลับมาใช้ระบบการช่วยตัวเองเพราะว่ากว่าเราจะรอระบบหลักข้างบนนะครับ ลูกหลานเราคงเน่าไปหลายคนเหมือนกันนะครับอาจารย์นี่คือสิ่งที่ผมเคยทำมาในสมัยที่ผมอยู่เครื่องกลนะครับที่รับราชการอยู่ครับ
คือมีที่ผมเคยมหาลัยที่ผมเคยเรียนมานะครับมันมีระบบหนึ่งก็คือเวลาที่มีการประชุมภาคหรือประชุมคณะเนี่ยนะครับจะมีตัวแทนนิสิตมานั่งด้วย เพราะบางทีเนี่ยบางเรื่องเนี่ย ถ้าคนที่อยู่เป็นกรรมการทั้งหมดเนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ยก็จะมองไปทางเดียว นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าให้ตัวแทนนิสิตมาหนึ่งคนนิสิตให้มีปากเสียงบ้างในระดับ คืออาจจะเป็นตัวแทนมานั่งเป็นกรรมการคณะกรรมการภาคแต่ไม่อาจจะไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนแต่ว่ายกเว้นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวนิสิตโดยตรงเช่นรับเข้าหรืออะไรพวกนี้แต่ในเรื่องกายภาพเรื่องอะไรเนี่ยนะครับเรายังขาด การมีส่วนร่วมจากนิสิตในระดับการบริหารคณะ หรือมหาวิทยาลัยค่อนข้างมาก นะครับอันนี้น่าจะเอามาเติมช่วยจะได้เห็นภาพได้กว้างขึ้นนะครับ
ของกิจการนิสิตเนี่ยมีนะคะก็คือมีกวสเข้ามานั่งด้วยในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยมีนะคะแต่ในระดับคณะเนี่ยก็ดีค่ะเดี๋ยวค่อยๆผลักดันกันไปนะคะก็จากที่อาจารย์เพชรพรพูดถึงเรื่องหัวข้อวันนี้นะคะการเสวนาแล้วจากจำนวนคนเนี่ยอาจารย์ก็น่าจะตระหนักได้แล้วนะคะว่าอาจารย์ที่ให้ความ สนใจกับนิสิตนะคะที่จะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะคะก็โอเคด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้มีกิจกรรมหลากหลายนะคะมีกิจกรรมหลายหลายอันชนกันด้วยนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มันก็ต้อง ตอนนี้อย่างที่อาจารย์เสถียรว่ามันคือมันต้องด้วยใจอะค่ะนะคะด้วยระบบเนี่ยมันยัง อีกระดับหนึ่งนะคะแต่ก็เราก็เห็นตรงกันว่าอาจารย์หลายท่านนะคะหลายส่วนในคณะเนี่ยก็เห็นตรงกันแล้วก็มีใจนะคะให้นิสิตตรงนี้นะคะแต่อาจารย์ก็ยังอาจจะมีใจให้กับ ครอบครัวเยอะกว่า <laughs> หรือมีใจให้กับวิชาการมากหน่อยอะไรนะคะเพราะแรงจูงใจตรงนั้นก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ยังมีความหลากหลายของอาจารย์อาจารย์เองก็เหมือนกับนิสิตนะคะก็ยังมีความหลากหลายเหมือนกันนะคะแต่ว่าด้วยการที่เรามาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ก็มีการ อัดวิดีโอของศูนย์ e-learning นะคะก็เดี๋ยวก็คิดว่าอาจารย์หลายท่านที่ยังติดธุระอยู่แต่ยังมีใจให้กับการเป็นครูที่ดีนะคะก็คงจะมาดูตัวเทปตัวนี้นะคะตรงนี้อาจารย์ เอกชัยแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะในเรื่องของ ความเป็นครูอาจารย์ มีอะไรเพิ่มเติมก่อน
ครับจริงๆผมอยากให้แบ่งปัญหาออกเป็นสองระดับคือ เด็กที่มีปัญหาจริงๆคือเด็กพวกนี้เป็นเด็กดีแต่มีปัญหา พวกนี้เนี่ย ต้องการคนพิเศษเข้าไปแก้ เพราะว่าอย่างที่มีปัญหาเรื่องสมองหรือเรื่องลูกศิษย์ผมคนนี้ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยผมแก้ไม่ได้หรอก ต้องการคนพิเศษที่สามารถเข้าไปแก้ได้ แต่นี่เมื่อระบบจะทำอีกงานหนึ่งคือเด็กที่ไม่มีปัญหาแต่สร้างปัญหา กลุ่มนี้เยอะนะครับ กรณีเราจะแก้อะไรระบบแก้ห้องน้ำห้องน้ำอะไรเราแก้ได้นะแต่จริงๆแล้วเด็กจะสร้างปัญหาเสมอ เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่อยากทำตัวเองให้มันสอดคล้องกับ สิ่งแวดล้อมเขาจะปรับสิ่งแวดล้อมให้เข้าตัวเขาเอง <coughs> อย่างเช่นมาหาผมชั่วโมงสุดท้ายของการถอนอย่างเงี้ย ผมถามว่าคุณรู้เกรดตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณรู้คะแนนตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ตั้ง 2-3 วันมาแล้วนะทำไมคุณมาหาผมวันสุดท้ายชั่วโมงสุดท้ายเพราะคุณรู้ว่าผมนั่งรอใช่ไหมถ้าเกิดผมไม่อยู่แล้วเป็นยังไงใช่ไหม เด็กจะมีอย่างนี้เยอะ คือเด็กเนี่ยคิดว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้กลุ่มนี้ผมอยากให้เราแก้เหมือนกันนะแต่ผมทำไม่เป็นเพราะว่า สุดท้ายผมก็มานั่งรอ ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ย ใช่ไหม เป็นอย่างนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมอยากให้ดูกลุ่มนี้เป็นสำคัญเด็กที่มีปัญหาไม่มีเงินเนี่ย จริงๆเขาอาจจะรู้ตั้งนานแล้วอะแต่เขารอถึงทั้งถึงปัญหามันเกิดขึ้นแล้วค่อยมาหาเรา แน่นอนผมก็ช่วยทุกครั้งอะจนผมรู้สึกว่านี่เราช่วยเขาได้ดีขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมแต่ผมก็ทำแบบนี้นะเหมือนกับอาจารย์อันเดอร์สิทธิ์เนี่ยบางครั้งเจอเด็กกลุ่มที่ ฉลาดนะไม่มีปัญหาแต่สร้างปัญหานะครับ โอเคครับ
ผมอยากเสริมนิดนึงครับ ในเรื่องของเด็กที่มีปัญหานะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจะมี เหมือนกับระบบคัดกรองนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เจอนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมจะมี พี่ที่อยู่ภาควิชาท่านหนึ่งเนี่ยเป็นพี่ที่ดีมากนะ เหมือนกับเขามีเซนส์อะไรบางอย่างที่มองรู้เลยว่าเด็กคนนี้ นะฮะ มีละ <laughs> เริ่มมีอาการบางอย่างนะครับที่คิดว่า ต้องมีปัญหาแน่ๆนะครับ พี่คนนี้ก็จะไปดึงมาเลยนะฮะไปเรียกมาเป็นยังไงนะฮะ โดยปกติเนี่ยเด็กเวลาเราเข้าไปแล้ว เขามีปัญหาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยอมรับนะช่วงแรกว่าเขามีปัญหานะฮะ บางทีเนี่ยเราไปหวังให้เขาเดินมาหาเราเนี่ยค่อนข้างยากนะฮะเขาจะรู้สึกอายหรือเขาจะรู้สึกแปลกแยกว่าเขาเป็นคนมีปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะ protect ตัวเองไม่เข้ามาหาเรานะ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจะมี อาจจะเป็น ระบบคัดกรองหรือว่าอาจจะมี โน้ตฮาวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะให้กับอาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าอาจารย์ผู้สอนทั่วๆไปที่อยู่ในคลาสเนี่ยนะ สามารถที่จะมองเด็กออกว่าเอ๊ะคนไหนเนี่ยมีปัญหานะฮะอย่างเช่นเรียนแล้วมีอาการเหม่อลอยนะฮะ เรียนแล้วรู้สึกว่า เวลาสอนไปรู้สึกว่าเขา เรียนไม่รู้เรื่องนะฮะหรือว่าเขาไม่เข้าโรงเรียนนะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ เพราะปัจจุบันเนี่ย ระบบพวกนี้มันไม่มีนะ ผมเข้าใจว่า เด็กที่เราเจอเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง นะส่วนที่เราไม่เจอเนี่ยค่อนข้างเยอะนะซึ่ง เราจะทำยังไงนะฮะก็คิดว่าตรงนี้อยากจะฝากไว้ว่าเราจะทำยังไงถึงจะมีระบบคัดกรองนะเด็กที่มีปัญหานะครับ แล้วก็อาจจะต้องมี ผู้ที่สามารถอย่างที่ท่านเอกชัยบอกคือสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะฮะแล้วก็ คือจะต้องทำเป็นระบบ นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะ มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเท่าที่ผม มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ผ่านมาแต่ว่า อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งอย่างที่บอกคือว่ามันอาจจะได้เป็นทุกคนนะครับ เด็กบางคนเนี่ยถ้าเราเข้าไปหาเขานะฮะ แล้ว อาจจะต้องมีจิตวิทยาอะไรบางอย่างที่ไม่ทำให้เขาหนีเราไป นะฮะ เราอาจจะต้องพูดคุยนะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่บ่งบอกให้เขาว่าเขามีปัญหาหรืออะไรที่แปลกแยกหรือแตกต่าง นะฮะ อย่างเช่นอาจจะต้องอาจจะชวนไปกินข้าวนะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วก็พูดคุยนะอาจจะต้องมีคนที่มีจิตวิทยาในการพูดคุยหรือสามารถคัดกรองนะฮะเด็กเด็กพวกนี้ได้นะครับจริงๆตรงนี้ผมอยากที่จะ แชร์แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมีได้ไหมนะครับผมคิดว่าสิ่ง ทุกภาควิชาเนี่ย นะครับน่าจะมี คนประเภทนี้อยู่ นะฮะแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าคนนี้เป็นใครนะฮะอาจจะต้อง พยายามหาดูแล้วก็ เอาคนคนนี้มาช่วยนะฮะมาช่วยคัดกรองนะฮะแล้วก็เหมือนกับตั้งก็เป็นหน่วยคัดกรองเด็กที่มีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะอาจจะช่วยได้นะครับ อันนี้เป็น
อาจารย์นพดลนิดนึงคือ ทางคณะเนี่ยเคยตั้งเป็นกรรมการคล้ายๆอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะคะแล้วก็หมดวาระไปนะคะแล้วเราก็จะพยายามจะตั้งใหม่แล้วก็จะจัดอบรมอาจารย์ที่ปรึกษานะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่านะคะว่าอาจารย์บางท่านไม่รู้เลยเกี่ยวกับไอ้เรื่องพวกนี้นะคะก็จะจัดเขามาอบรมแล้วก็ให้ข้อมูลความรู้แล้วก็มีการให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะคะขอข้อมูลไปทางภาควิชาไม่มีภาคไหนส่งกลับมาเลยค่ะ คือขอชื่ออาจารย์นะคะในหมายถึงตอนนี้เฉพาะอาจารย์กิจการนิสิตนะคะว่าจะเข้ามาในทีมเนี่ยนะคะไม่มีภาควิชาไหนส่งมาเลยเราก็เลยว่าจะบังคับทุกภาควิชาอย่างละหนึ่งแล้วก็จัดอบรมเลยนะคะ ในช่วงแรกคงเป็นการบังคับไปก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเขาไม่ชอบก็คงออกไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์ที่ใช่เขาก็คงค่อยๆเข้ามาตรงนี้ก็พยายามสร้างนะคะแล้วก็กลุ่มอาจารย์ตรงเนี้ยอย่างที่อาจารย์นพดลว่าต้องหาเขาให้เจอก่อนนะคะจะมาเป็นกำลังหลักในการสร้างความแข็งแรงของคณะนะคะอาจารย์นครทิพย์เสริมตรงนี้หน่อยไหมคะ
กับเรื่องอะไรนะคะทุกคน ทั่วๆไปใช่ไหมคะ คืออย่างที่พวกเราคุยกันวันนี้คิดว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันทำให้เห็นแก่นแท้ของความเป็นครู นะคะมาวันนี้รู้สึกดีใจที่ได้สอนที่คณะวิศวะนะคะ แล้วก็ ประสบการณ์ของการเป็นอาชีพครูมา10 กว่าปีเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าเราโชคดีที่ว่ามีลูกศิษย์ส่วนใหญ่เป็นลูกศิษย์ที่ดี นะคะแต่ก็มีบ้างที่เขาเป็นลูกศิษย์ที่ดีแต่เขามีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองลูกศิษย์เราเนี่ยเหมือนกับเขาคือลูกหลานเรานะลูกหลานเราแล้วก็จะทำให้เราเนี่ย เกิดความเขาเรียก awareness ที่จะ ให้โอกาสกับลูกศิษย์เราเพราะเราถือว่าเราเนี่ยเป็นสถาบันการศึกษาที่มีหน้าที่ให้โอกาสกับลูกศิษย์แม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะมี error โดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ แต่เชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาหาเราเนี่ยเขาคงสุดๆแล้วแหละยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆเลยนะคะที่อยากจะแชร์ก็คือแค่ recommendation เนี่ย เด็กบางคนเนี่ย behave ไม่ดีตอนสมัยที่เป็นนิสิตปี 2 ปี 3 ปี 4 เช่นชอบทำกิจกรรมไม่เข้าชั้นเรียนทำ senior project ไม่ perform ที่ดี advisor ไม่ให้ recommend อาจารย์ผู้สอนไม่ให้ recommend แต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาแล้วบอกว่าอาจารย์ครับ ผมสำนึกแล้ว อย่างเงี้ยก็มีแต่สำนึกจริงหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็บอกว่าผมสำนึกแล้วครับอะไรเงี้ยนะคะก็เท้าความกันคุยกันอยู่นานคือก็ใช้เวลากับเขาแล้วบอกว่าครูขออย่างเดียวขอให้สำนึกจริงแล้วก็เนื่องจากว่าคุณก็คือลูกศิษย์แล้วเราก็อยากจะให้โอกาสคุณทำนองเนี้ยนะคะแล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนอะไรทำนองเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถาบันการศึกษาเนี่ยเรามีหน้าที่ที่ทั้งสั่งสอนและก็ให้โอกาสนะคะส่วนเรื่องของการที่จะลงโทษหรืออะไรเนี่ยขอให้เป็น channel สุดท้ายที่จะทำนะคะโดยส่วนตัวเราคิดอย่างนี้นะคะเพราะมองว่าลูกศิษย์เนี่ยเป็นคงไม่ใช่เป็นผ้าขาวทั้งร้อยแต่มองว่าเขาคงมี intention ที่ดีเพราะว่าเขาก็เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนอยู่แล้วกว่าจะเข้ามาคณะวิศวะได้แต่ด้วยบางครั้งเนี่ยหลง หรือละเริงใช้คำว่าละเริงกับความสุขชั่วครู่ชั่วยามเช่นการเป็นเชียร์ลีดเดอร์บ้างอะไรทำนองนี้นะคะทำให้เขาที่ออกนอกลู่ออกทางไปบ้างแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ยเขากลับมายืนแล้วเขามองรอบข้างหรือเขาอยู่ที่ต่างประเทศอะไรเนี้ยเขาจะรู้เลยว่าสูงสุดคืนสู่สามัญจริงๆนะคะก็ขอจะฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ
ครับจริงๆจริงๆไม่ใช่เสริมนะครับแต่ขออนุญาต พูดนิดนึงก็คือหลังจากที่ฟัง วันนี้นะครับ อันนึงก็คือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองต้องทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนนะครับซึ่งผมก็กำลังนั่งคิดอยู่ว่ามีอะไรที่ผมทำไม่ดีบ้างและต้องแก้ <laughs> นะครับ เพราะอะไร ยังครับมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เลยย้อนกลับมานั่งนึกว่าและสิ่งนั้นเนี่ยมัน เราทำไม่ได้อะครับแต่เราบอกเด็กให้ทำ นะครับ เด็กเขาอาจจะไม่เชื่อเรา นะครับแล้วก็บางเรื่อง จะเรียกว่าอะไรอะครับผมคือ ผมว่าเด็กสมัยนี้ก็ไม่ได้ดูเราเป็นตัวอย่างเท่าไหร่นักนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นทางที่ถูกหรือเปล่าว่าที่เราจะบอกว่าเราเป็นตัวอย่างนะครับผม เพราะว่าเรื่องง่ายๆหลายเรื่องกิริยามารยาทต่างๆนะครับผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับอาจารย์เวลาอาจารย์เจอกันทักทายกันสวัสดีกันออกจากลิฟต์ให้ทางกันก่อนเด็กเดี๋ยวนี้ไม่มีละอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งเขาก็เห็นเราอยู่ทุกวันว่าเราก็ทำแบบนี้กันนะครับแต่ก็ ผมก็เลยไม่รู้ว่า เราควรจะเป็นตัวอย่างหรือเปล่า <laughs> ขนาดนั้นนะครับผมเล็กๆน้อยๆครับนี่นั่งคิดอยู่ครับผม <laughs> จากที่ได้ฟังแต่จริงๆนะครับขอบคุณมากวันนี้เพราะว่าผมได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับเยอะที่จะเอากลับไปนั่งคิดเรื่องนี้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
อาจารย์เสถียรจะให้ตัวอย่างอะไร สักอย่างก่อน
ระบบมีส่วนทำให้เรามีพฤติกรรมนะครับที่อาจจะดูแล้วอาจจะไม่เหมาะสม แคเรียพาของความเจริญเติบโตก้าวหน้าของอาจารย์ นะครับมันชี้ไปอีกทางหนึ่ง นะครับเห็นชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นเมื่อระบบตรงนี้มันไม่ให้ต้องใช้ระบบสังคมเข้าไปช่วยนะครับเช่นการยอมรับการให้เกียรตินะครับ หรือมีรางวัลให้กับบุคคลนะครับที่มีลักษณะของความเป็นครูอย่างชัดเจน แต่จริงๆแล้วลักษณะคุณสมบัติของความเป็นครูเนี่ยควรจะมีอยู่กับทุกคน นะครับคือเป็นผู้ให้ ลูกศิษย์เราก็ให้เรานะครับเพราะนั้นเขาก็เป็นครูเราเหมือนกันในบางส่วน นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องพยายามทำให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยนะครับมีบุคลิกมีคุณสมบัติที่เป็นครูของเขาไปด้วยในตัวของตัวเอง ครูต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับเพื่อให้ทันสมัยหรือพูดง่ายว่าให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมของโลก ผมยืนยันครับว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ในระบบ เราจะได้ความสุข จากสิ่งที่เราเป็นครู นะครับเราก็จะบอกกับทุกคนเสมอนะครับทุกคนเจอผมจะบอกว่าอาจารย์ยิ้มอยู่ตลอดเวลา ผมบอกใช่ผมมีความสุขต่อความสำเร็จของลูกศิษย์ที่เราเห็น บางคนมองดูเกือบจะไปไม่รอด นะครับปัจจุบันก็พังงาดและเป็นคุณต่อสังคมต่อแผ่นดิน เราก็ชื่นใจแทนเขา แล้วทุกครั้งที่เขาเจอเรา เขายกมือไหว้แล้วเขาเดินรี่เข้ามาหา มันเป็นความ สุขอย่างที่สุดนะครับและยืนยันได้อย่างว่าถึงแม้ใน career path จะไม่ทำให้รู้สึกสำเร็จในตรงนั้น แต่ความสุขที่มีความเหมาะสมแต่สิ่งเหล่านี้จากความเป็นครูนะครับของตัวเราเอง อันนี้คงต้องพยายามขยายนะครับเพื่อให้คนในสังคมรู้ว่าถึงแม้ระบบ จะช่วยคุณได้ไม่มากนัก นะครับแต่ระบบของสังคมทั่วไป นะครับคุณเป็นสุดยอดของความเป็นคนที่ดีนะครับคือการมีบุคลิกภาพที่เป็นครู นะครับ ผมยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ยังไงก็ตามถ้าเราได้ระบบช่วยด้วยเราจะมีเปอร์เซ็นต์ของมันดีขึ้น นะครับเดี๋ยวผมตอบนิดนึงอาจารย์ครับ ผมมีตัวอย่างการใช้ห้องน้ำร่วมกันระหว่างนิสิตกับอาจารย์นะนิดหนึ่งตึก2ครับเขาเขียนป้ายนะครับว่าเป็นของเจ้าหน้าที่กับครูบาอาจารย์ นะครับ แต่เด็กเดินเข้าไปเราก็ดูเขาครับ แล้วเราก็บอกว่าช่วยกันรักษาความสะอาด นะครับจะได้ใช้ร่วมกันได้ คือสิ่งหนึ่งที่ผมเข้าใจว่าครูบาอาจารย์ไม่ให้ใช้ก็คือบางทีเด็กเนี่ย สนุกเกินวัยสนุกตามวัยนะครับเล่นนู่นเล่นนี่ฉีกกระดาษทิชชู่ออกมาเนี่ยครับแล้วมันเลอะเทอะไปหมดอาจารย์ใช้วิธีตัดบทเลย ไม่ต้องเข้า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าถ้าจะอยู่ร่วมกัน ก็ต้องให้เกียรติและให้ความเคารพนะครับแล้วก็เป็นไปตามกติกาวินัยที่เขาตั้งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นครูไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นนิสิตไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทั่วไปก็ตามที่ตึก2นะครับติดป้ายไว้ก็จริงแต่นิสิตเข้าได้นะครับยินดีครับ
ก็ก่อนจบวันนี้นะคะก็ ขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านก็คงจะได้ ความรู้นะคะข้อมูลความเป็นครูนะคะการให้ความสุขของการเป็นครูนะคะ แล้วก็เรื่องของ บุคลิกภาพทัศนคติที่ดีนะคะที่ครูจะมีต่อนิสิตนะคะหรือแม้กระทั่งการเรียนรู้นะคะจากนิสิตนะคะนิสิตก็เป็นครูของเราด้วยนะคะแล้วก็เราก็ได้เทคนิคอะไรหลายๆอย่างนะคะจากการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไม่ว่าจะเป็น ช่วงเวลาของการให้คำปรึกษานะคะหรือการแบ่งปัญหาของนิสิตอย่างที่อาจารย์ว่าถ้าเราสามารถจัดปัญหานะคะแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มระบบคัดกรองนะคะมีกลุ่มกรรมการอาจารย์นะคะรวมแม้กระทั่งเรื่องของระบบนะคะอย่างที่อาจารย์พูดถึงว่าจะต้องมาเอื้ออำนวยให้กับอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นอาวุธให้อาจารย์มากขึ้นนะคะแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในความเป็นครูนะคะที่ทุกท่านก็มีอยู่นะคะอย่างที่อาจารย์เสถียรย้ำก็คือ ก็หวังว่าทุกคนนะคะคณาจารย์ในคณะนะคะจะมีความเป็นครูตรงนี้นะคะให้กับศิษย์ของเรานะคะ ในตัวแทนในโอกาสนี้นะคะขอเป็นตัวแทนของคณะนะคะก็กล่าวขอบคุณนะคะคณาจารย์วิทยากรทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะคะในเรื่องของความเป็นครูขอบคุณค่ะ